อ่ะก็สวัสดีนะครับสำหรับค่าย DEM Pedal นะครับ วันนี้มารีวิวเอฟเฟกต์ตัว Metal Zone นะครับ ที่อยู่ในกล่องอ่าซื้อต่อเข้ามาก็คือเป็น Metal Zone ครับเวอร์ชันที่ หนึ่ง แต่ตัวนี้รู้สึกมีปัญหาเรื่องของอ่าเลเวลความดัง ซึ่งต้องเปิดเยอะนิดนึง น่าจะมีความเสื่อมของระดับความเร็วความดังเลเวลนะครับ ซึ่งปุ่มหลักๆก็คือเป็น Metal Zone เลยของ Boss ก็ ลองฟังเสียง clean ครับ อ่าฟังเสียงเอฟเฟกต์ครับ อ่าเสียงจะดูแห้งๆนิดนึงนะครับ ก็เปิดขึ้นนิดนึง อ่า เรามาลองเล่น ตัวปรับตัว แหลมกับเบสดูนะครับ อ่าผมเปิดสุดเลย เปิดแหลมไว้ตรงกลาง เปิดเบสสุดก่อนครับ ด้วยผมจะปรับอันนี้ผมจะปรับไว้แบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ที่ผมจะเล่น ผมจะปรับไว้แบบนี้ ผมจะลดความดัง อ่า ส่วนตัว เสียงกลางกับเสียงความกว้างนะครับ ผมจะเปิดแบบนี้ครับ ผมจะเปิดเสียงกลางนิดนึง อ่าลองฟังเสียงกลางก่อน ผมจะเปิดเสียงกลางไว้แบบนี้ประมาณบ่ายสามนะครับ แล้วก็เปิดเสียง อ่าคลื่นเขาเรียกย่านเสียงกลาง คลื่นของอ่าย่านคลื่นนะครับ ผมเปิดแบบนี้เวลาเล่น เกณฑ์ผมจะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับความดังประมาณนี้กำลัง balance ละ ถ้าเกิดผมคิดว่ากลางผมยังไม่พอผมจะเพิ่มเสียงกลางขึ้นแค่นี้นิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะพุ่งขึ้น เมื่อกี้ที่ไว้ตรงกลางนะครับ ไว้ก็คือเสียงมันจะทู่ๆหน่อย อ่า ฉะนั้นผมจะเปิดเสียงกลางเพิ่มนิดนึงประมาณสักบ่ายหนึ่งโมงนะครับ อ่า ความดังประมาณนี้เพื่อเปิดเสียงกลางความดังก็จะเยอะขึ้นประมาณนี้ครับ อ่า ผมว่ามันแหลมไป ผมลองเปลี่ยน range เสียงนิดนึง เสียง range เอาไว้ตรงกลางเลย เสียงแค่นี้ range มันครับ อ่า เสียงกลางมันพุ่งไปนิดนึงครับ ก็คือเวลาเล่นเราก็ต้องปรับครับ ปรับว่าเราจะเอา มันอยู่ประมาณไหนนะครับ ซึ่งมันแหลมมากนะครับ ตัว Metal Zone เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็อาจจะต้องลดแหลมนิดนึง เพิ่มเบสหน่อย เพิ่มเสียงกลาง ผมจะอาจจะปรับประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่า ก็ปรับเป็นการสอนปรับคร่าวๆนะครับ กับตัว Metal Zone นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งมันจะมีมาพอมันเปลี่ยนกล่องแล้วอ่ะ แล้วทำเป็น True Bypass ด้วย อ่า มันก็เลยจะทำให้รู้สึกแบบว่าเสียงซ่ามันแปลกๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นระบบของ True Bypass ด้วยส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ความดังของตัวนี้มันลดลง ก็เลยต้องเปิดเพิ่มเยอะขึ้น แต่ก็มี Metal Zone ตอนแรกๆก็ต้องเปิดแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าค่าตัวนี้มันต้องเปิดเยอะ อ่า ก็ยังไงลองหา Metal Zone มาเล่นดูนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ DEM Pedal ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ